สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเรามา สุ่มรางวัลกันนะครับ ก็คือรางวัลทั้งหมด สิบ รางวัล นะครับ โดยผมจะ เรียงรางวัลจาก เริ่มจาก สายชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จ ยู เอส บี สาม พอร์ตก่อนแล้วกันนะครับ แล้วอีก ห้า รางวัลเป็น รางวัลของหูฟังไร้สายต่อไปนะครับ โดยการจับฉลากวันนี้นะครับ ผมจะใช้ แอปพลิเคชันแอปหนึ่งชื่อว่า Fortune View นะครับ Fortune View โอเค ใช้นี้ ครับ เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าของ Fortune View นิดนึงนะครับ Edit this view นะครับ ผมลบทิ้งหมดก่อน ผมใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะมาดูวิธีการ ทำงานของ Fortune View ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า เปลี่ยนนะครับปึ๊บ One Life พอครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าถูกสุ่มชื่อไปแล้วก็จะเอาชื่อออก นะครับ ลองดูว่าตัวระบบใช้งานได้จริงไหมนะครับ กดหมุน สุ่มผู้โชคดี นะครับ คนแรกหมายเลขสามนะครับ ออกหมายเลขสามไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองสุ่มอีกรอบหนึ่งครับ หมายเลขสามหายไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตัว Fortune View อันนี้ใช้งานได้ปกติ นะครับ นี่ครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ สามหายไปแล้วก็เหลือหนึ่ง สอง สี่ นะครับ โอเค สรุปว่าตัว Fortune View นี้ใช้งานได้นะครับ ทีนี้ครับเราจะเอารายชื่อครับ ผมมีรายชื่อจากผู้ที่ ร่วมกิจกรรมนะครับ ผมคัดมาแล้วนะครับ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ ซึ่งอันนี้คือ ทำตามกติกาแล้วก็แชร์ในลักษณะของสาธารณะซึ่งผมมองเห็นนะครับ ผมจะ Copy ชื่อทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ท่าน ครับ ผมจะเอาไปใส่ใน Fortune View ของผม นี่นะครับ Fortune View ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ท่าน นี่นะครับ เอาไปไหนแล้ว อ่ะ นี่ Advanced One Life Basic อ่าโอเค นะครับ ผมกลับขึ้นมาด้านบน ชื่อเต็มเลยครับอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมจะทำ ตารางไว้ นะครับ อันแรกคือ ยู เอส บี Charger นะครับ จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รางวัลนะครับ Wireless Headphone Headset อีก ห้ารางวัลนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ห้ารางวัล โอเคครับ พร้อมนะครับ ผมจะเริ่มสุ่มคนแรกครับ รางวัลแรกคือ ยู เอส บี สาม พอร์ต เลขที่ออกคือคุณกรยาพีนะครับ เดี๋ยวผมไปหานิดหนึ่ง นี่ครับ กรยาพีนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเค รางวัลถัดไปครับ รางวัลเดิมครับ ก็คือ ยู เอส บี สาม พอร์ตนะครับ ออกที่ โอ้ย เลยไปนิดนึงนะครับ คุณใบเตยนิชาพัฒน์นะครับ B I B A I T O E Y ใบเตยนิชาพัฒน์นี้นะครับ รางวัลถัดไปครับ คุณธีรศิลป์นะครับ นี่สุ่มรางวัลถัดไปครับ ยู เอส บี สาม พอร์ตนะครับ ชาโลธรนะครับ C H A L O T O R C H A ชาโล T O R N คุณชโลธรวุฒิยานะครับ ถูกไหม โอเค คุณชโลธรวุฒิยาครับ ยู เอส บี Charger เช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปครับรางวัลสุดท้ายของ ยู เอส บี Charger สาม พอร์ตนะครับ กรกฎสุขอาราม คุณกรกฎสุขอารามนะครับ นี่ครับ คุณกรกฎสุขสุขอาราม ได้รับรางวัล ยู เอส บี Charger ไปเช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปครับเป็นรางวัลของหูฟังไร้สายนะครับ อีกห้ารางวัล ใครลุ้นอะไรไปบ้างครับ เลขที่ออก คุณพีมอุดมบุญยลักษณ์นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ P W E M โอเค พีมบุญยลักษณ์นี่นะครับ รางวัลถัดไปครับเป็นรางวัลเดิมนะครับ หูฟังไร้สายนะครับ จากสทศคุณสุพนัทลอยลมนะครับ S U P H A N A T N A T N U T หรือเปล่า สุภา N A T คุณสุพนัทลอยลมนะครับ รางวัลถัดไปครับ เรายังเหลือหูฟังไร้สายอีกสามรางวัลนะครับ รางวัลหูฟังไร้สายท่านที่สามครับ คือ โอ้ย เลยคุณบูมมันติไปนิดเดียวนะครับ ชื่อคุณมีอ่ามีกวินนะครับ ขออภัยด้านชื่อผิดนะครับ M E K A W I N M E K A W I N นะครับ คุณมีกวินนะครับ โอเค ถัดไปครับเป็นรางวัลที่สี่ของหูฟังไร้สายนะครับ วันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ หูฟังไร้สายอันนี้ไม่ใช่ AirPods ของ Apple นะครับ โอ้โห ใครเอ่ย คุณสุภวิทย์สำราญสุขนะครับ S U P H A W T S U P H A W I T อ้าวทำไมผมชอบพิมพ์ T เบิลครับ คุณสุภวิทย์สำราญสุขนะครับ รางวัลสุดท้ายครับ รางวัลสุดท้าย กับหูฟังไร้สายของสทศนะครับ คุณสรุตานะครับ คุณสรุตา S A R U T A S A R U T A คุณสรุตา ถูกไหมครับ ตัง โอเค สรุตาตังอ่าโอเค ถูกต้องนะครับ คุณสรุตา โอเคนะครับ รางวัลทั้งหมดนะครับ ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบ รางวัลนะครับ เป็น ยู เอส บี Charger ห้ารางวัล และหูฟังไร้สายอีก ห้ารางวัลนะครับ เดี๋ยวรายชื่ออันนี้ผมจะประกาศทางหน้าเพจของสทศนะครับ แล้วทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อไปเพื่อสอบถามว่าให้จัดส่งทางไหนนะครับ ค่าจัดส่งเราไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจัดส่งให้ฟรีนะครับ ส่วนของท่านอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจไปนะครับ กิจกรรมนี้เราจะจัดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ มีแว่วๆมานะครับ อาจจะได้ของรางวัลพรีเมียมจาก Microsoft บ้างก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวรายชื่อนี้ผมจะประกาศให้ทราบอีกทีทางหน้าเพจนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ Like and Share นะครับ เราก็อยากให้ทุกท่านรับทราบถึงเพจของเราว่าเพจของเรามีอะไรนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ